พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ อัญเชิญอาหารพระราชทานแก่โรงพยาบาลอ่างทองครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสุบินชิวปรีชา กรมวังผู้ใหญ่ในพระองค์ เก้าศูนย์สี่ อัญเชิญอาหารพระราชทานพร้อมด้วยเจลแอลกอฮอล์พระราชทาน มอบแก่โรงพยาบาลอ่างทองที่ห้องประชุมรัตนสิริวิไลชั้น เจ็ด อาคารอำนวยการและผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งอาหารพระราชทานทรงเน้นสมุนไพรเพื่อสุขภาพ เมนูพระราชทานได้แก่กุลาดหมูจำนวน สี่ร้อย ที่ โดยมีนายแพทย์ประภาสลีสุทธิพรชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองเป็นผู้รับมอบอาหารพระราชทานครับ พร้อมด้วยแพทย์หญิงสิริมาทิพรัตน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลอ่างทองและทีมผู้บริหารทีมแพทย์พยาบาล และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอ่างทองร่วมพิธีรับมอบอาหารพระราชทานครับ สร้างความปลื้มปิติแก่บุคลากรทางการแพทย์โรงพยาบาลอ่างทองสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น